เขาจริงใจกับคุณนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันมากมายนะ บอกได้แค่รักมากมาย รักเธอมากมาย <laughs> ไม่มีหน่วยวัดได้เลยความรักนี้นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่จริงใจนะ พูดอะไร ก็รู้สึกแบบนั้นนะ บอกกับคุณยังไงก็คือรู้สึกแบบนั้น ด้วยด้วยทีท่าของเขาอะเขาอาจจะเป็นคนที่คารมดี หรืออาจจะเป็นคนที่มีคำหวานเยอะ จนอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือ ระแวดระวังหรือ ไม่แน่ใจเนาะเออแต่จริง ๆ แล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาจริงใจกับคุณนะคะ มีความจริงใจ มีความหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้แล้วก็คลั่งรักคุณมากด้วย เพราะนั้นไอ้คำพูดหวานหูอะไรต่างๆไพเราะเสนาะหูที่เขาพูดออกมามันมันพูดออกมาจากใจจริง ๆ แต่มันอาจจะดูเวอร์วัง ดูโอเวอร์ก็เพราะว่าเขาคลั่งรักคุณหนักมากยังไงล่ะคะเนาะเออเขาคลั่งรักคุณหนักมาก เขามีความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณค่อนข้างมาก มันก็เลยอาจจะดูโอเวอร์หรือ over acting ไปนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้ว ต้องบอกเลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เขาจริงใจกับคุณนะ และเขาจริงจังด้วยนะ เพราะนั้นสิ่งที่เขาทำกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะดู over acting ไปหน่อย หรือดูเหมือนกับว่าทำไมเขาคลั่งรักเรามากขนาดนี้ มันจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆ ต้องบอกตรงนี้เลยว่าเขาจริงใจกับคุณค่ะ เออ ใครแล้วคุณนายอยู่ทุกนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ